สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของนักสร้างสภาวะที่เหมาะสมนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเคยปลูกถั่วเขียวสมัยเด็กๆไหม เราจะทำยังไงให้ถั่วเขียวมันงอกและโตเร็ว ก็ต้องเอาไปแช่น้ำใช่ไหมคะ ต้องเอาเมล็ดพันธุ์มันไปแช่น้ำก่อนทำการปลูกถูกไหม แล้วถามว่าถ้าเราไม่แช่น้ำทำได้ไหมคะ ก็ได้ใช่ไหม ถ้าเราไม่แช่น้ำเราสามารถเอาเมล็ด ถั่วเขียวเนี่ยไปปลูกเลยก็ได้ ก็โตได้เหมือนกัน แต่มันมีความแตกต่างจริงไหมคะ เมล็ดที่แช่น้ำจะออก งอกราก เร็วกว่าเมล็ดที่แห้งๆแล้วนำไปลงดินเลยจริงไหมคะ จากที่เคยเรียนมาวิทยาศาสตร์ตอนเด็ก นั่นแหละค่ะ มันคือการสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับต้นไม้ ให้มันพร้อมที่จะงอกเจริญงอกงาม เพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ การทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องอยู่ใน สภาวะที่เหมาะสม ซึ่งสภาวะที่เหมาะสมเนี่ยมันสามารถสร้างได้ อย่างถ้าเกิดคุณอยาก รู้ว่าปลาเนี่ย มันปีนต้นไม้เก่งแค่ไหน คุณคิดว่าคุณจะวัดความเก่งของปลาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะปลามันต้องอยู่ในน้ำ ปลาไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ เพราะมันไม่เหมาะสม ถ้าสภาวะไม่เหมาะสมทำอะไรก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมเนี่ย ทำอะไรไปมันก็จะเห็น ความเจริญ งอกงาม การเติบโต และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมแล้ว เติบโตแล้ว ให้รอคอยความสำเร็จเป็น เหมือนกับจิ้งจกที่ เวลามันหากินน่ะ มันกินแมลงใช่ไหมคะ ถ้ามันหิว มันก็จะไปใกล้ๆหลอดไฟ เจอแมลงก็ มันก็ หากินโดยการกินแมลง ในขณะเดียวกันสัตว์โลกผู้น่ารักอีกเช่นเดิม เจ้าแมงมุม แมงมุมก็เป็นสัตว์ที่กินแมลงเช่นกัน แต่เขาไม่ได้รอให้หิวแล้วค่อยออกไปหากิน ช่วงที่มันว่างมันก็ถักทอสายใย ชักใยหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมตามจุดที่มันคิดว่า ทำเลเหมาะสม แล้วรอคอยให้แมลงเล็กแมลงน้อยเนี่ยมาติดใย หิวเมื่อไหร่มันก็ไปกิน นี่แหละค่ะคือตัวอย่างสัตว์โลกผู้น่ารักที่รู้จักสร้างสภาวะให้เหมาะสม